แม่นแล้ว
แม่นแล้วแม่นบ่
ว่าเลขมันออกแล้ว เฮ็ดจังไดก็ถึกแล้วนะว่าง่าย ขันมาสถานการณ์แบบนี้นี่มันเข้าสามตัวโกงๆเลยเด้ งวดนี่
คือว่าอย่างสั้น สวัสดีครับพ่อหอยคร
สวัสดีครัับพี่น้อง
บ <laughs> กินข้าวง่ายไปหรอพ่อหอย
กินแล้วฮักว่าอีเมื่อกี้นี้
มื้อ มื้อนี่วันที่สามสิบเอ็ดเดี๋ยวที่ครับพ่อหอยมากวนพ่อหอยอีกแล้ว
เออ อืม
สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกตอนนี้เก้าโมงครึ่งแล้วครับพ่อหอย
เก้าโมงครึ่งอ่ะ
กะเลิกงามย่ำดีเนาะเก้าโมง
เธอง่ายงามดี
กินข้าวก็กินแล้ว
เก้าดีสิบดีเพิ่นว่า
เก้าดีสิบดี
แมน
เก้าดีสิบดี โบราณเพิ่นวางสั่นบ่พ่อหอย
โบราณเพิ่นว่าจังซั่น
โอ้ยสิบ่เก้าบ่สั่นพ่อหอย <laughs> เอาแล้วก็
แม่นอยู่
แต่ต่องวดเนาะครับพ่อหอยอัน
แม่น
แนวทางของพ่อหอยเดี๋ยวผม
แม่น
ให้ผมทบทวนหรือสิให้พ่อหอยทบทวนเนาะ
เอาทบทวนโลดทบทวนโลด
ให้ให้ผมทบทวนบ่
เออเจ็บคอเสียบ่ใครดี
บ่ <laughs>
แม่น ทบทวนโลด
ตั้งแต่ตอนงวดเรียกความฝันพ่อหอยมาก่อนหมู่เลย
มาก่อนหมู่เลย
แปดห้าสอง
แปดห้าสอง
นะครับแปดห้าสอง บาทนี่ แปดห้าสองนี่เป็นเลขความฝัน
แมน
เอาเดี๋ยวพ่อหอยผมคือลืมฝันพ่อหอยเนาะบาทนี้เนาะ
เอาลืมจะไหนมันก็มีอยู่ตัวน่ะ
บ่บ่ความความฝันไหมอัน ปูปูมาบอกคือจังไรคืออันปูพุ่มบอกความฝัน
แมนปูคุ้มเจ้าที่เพิ่น
ครับ
อ่า
มาบอกแปดห้าสอง
แปดห้าสอง
ครับนี่คือตองวด
ตองวด
หลังจากนั้น วันพระ
วันพระ ก็ลอง เสียงทำพิธีลองเบิ่ง
ทำพิธีลองเบิง
เออขอลองเบิ่งว่าซั่น
ครับ
เออ ก็ได้ตัวแปดห้าศูนย์ มันเลขว่าไกลกัน
บอกไกลกันกับเลขอ่าความฝัน
ความฝัน แต่ว่ากับพิจารณาเอา
ครับพิจารณาเอา
แม่น
ครับ เลขทำพิธีของบ่อหอยเนี่ย สามงวดติด นะครับที่เขามาสามงวดติดแล้ว
แม่น สามงวดติดแล้ว
แต่ว่าในสามตัวนี้จะบ่มาทั้งสามตัว
แต่ประมาณถ้าสามตัว บางเที่ยก็เอาสองตัวหน้ามาออก
บางเทื่อก็เอาสองตัวหลัง
แม่น บางเที่ยก็เอาสองตัวหลังมันบ่แน่นอน
ครับบางเทื่อเอาทั้งข่าง
เอาตะข่าย
<laughs> เพราะฉะนั้นให้จับเอา
ให้จับเอาพิจารณาเอาครับพี่น้องเอฟซี
ครับ ครับ
แต่ว่ามาในนี่ละ
พ่อหอยถ้าสมมุติว่ามันมาแปดห้าศูนย์สามตัวนี่สิเป็นไง
หันมาแปดห้าศูนย์สามตัว สิเอาขี้ดินมาถมเนี่ยอยากได้ขี้ดินหลายมันหนาฝนแล้ว พระย่างไปบิณฑบาตก็ยากย่างไปฉันจะหันก็ยากเนี่ยสิเอาขี้ดินมาโปกหนาบางๆว่าเถอะ
ไอ้ซุ่มเป็นเล่นเป็นตมนี่บ่ครับ
แมนครับ
<laughs>
อันอื่นค่อยว่ากัน
โอ้ย อ่าสามงวดนี่เลขทำพิธีนี่จะมาแค่สองตัวเนาะ
แมนมากแค่สองตัว
แต่ว่างวดนี่เลขทำพิธีเป็นเลขสวย
ช่วย
ครับ
เลขช่วยเลขทำพิธี
แปดห้าศูนย์นี่
แปดห้าศูนย์
อาจจะมาสองตัวหรือมีโอกาสที่จะมาสามตัวก็ได้คือกัน
มีโอกาสมาสามตัว
อ่ารอบที่ผมเข้ามารอบ รอบก่อนนู้นถามพ่อหอยว่าพ่อหอยมั่นใจตัวใดก็กันพ่อหอยบอกว่ามั่นใจเลขทำพิธี
มั่นใจเลขทำพิธีเดี๋ยวนี้ยังมั่นใจอยู่
ครับ เลขทำพิธี
เลขทำพิธี งวดนี้ยังมั่นใจอยู่
มั่นใจเลขทำพิธี
มั่นใจทั้งสามตัวเลขทำพิธี งวดนี้
แปดห้าศูนย์นี่
แปดห้าศูนย์นี่
แต่ว่าอย่าลืมตัดเด้อพ่อหอยอย่าลืมตัดดิ
<laughs> เอาเมื่อได้ตัดหางตัว ชื่อจะเรียกกลมๆ <laughs> เมื่อได้ตัดหาง
<laughs> เดี๋ยว พ่อหอย พ่อหอยนี่
ตาเจ้าบ่
หนึ่งไม่กลับ
สอง
สอง จับสามตัวอย่างเดียว <laughs>
สามตัวอย่างเดียว
พอออกมาปุ๊บแล้วโอ้
โอ้ยงวดเมื่อกี้ก็สามตัวออกสองตัวมาปุ๊บโอ้ยผมว่า
ย <laughs> ให้ว่า บ่จำคือเก่าล่ะ
บ่จำคือเก่า เอาคือเก่า
<laughs> เอาคือเก่าเอาสามตัวตรงๆคือเก่าพร้อม
อืม แม่นมันมักสามตัวกลมๆ
เอาเอา จังไดกะอย่าเลียนแบบพ่อหอยนะครับ <laughs> จังไดก็ให้ตัดแน่เด้อเพราะว่าสามงวดที่ผ่านมานี่ก็ มันเห็นชัดๆอยู่แล้วครับว่ามันจะออกแค่สองตัว นะครับจังไดก็ต้องตัดครับ ตัดหน้าตัดหลังตัดเครื่องตัดกลางตัดขอกกับตัดล่องเบิงนะครับแต่ว่าอีกตัวนึงก็คือสี่หนึ่งเจ็ด
สี่หนึ่งเจ็ด
ที่ปูพุ่มเพิ่นลงมือนั่นเนาะ
ปูเพิ่มพุ่มเพิ่นลงมือนั่น
ครับสี่หนึ่งเจ็ด
อ่า สี่หนึ่งเจ็ด กาตัวนี้แกยะทิม
ยะทิม
อ่า
นะครับ
หาลอตเตอรี่ไว้สามตัวลอตเตอรี่
สี่หนึ่งเจ็ดนี่ดีป่ะไหม
<laughs> แมน สามตัวหน้าตัวหลังไว้ <laughs> ได้ใบนึงก็ยังดีดิ
สี่หนึ่งเจ็ดเนาะ
แมน
ผมก็ไปแนมๆอยู่เมื่อวานนี้ลอตเตอรี่
คือบอก
สามแผงบ่มีเลขหนึ่งเจ็ดกับบ่มีห้าศูนย์นี่บ่ต้องหาแล้วครับ
ครับ
บ่ต้องหาแล้ว
หาช่วงไม่ต้องหา แต่ว่ามันเป็นจริงๆเลขแนวทาง พอปิดไว้แล้วบ่
ยังยังบ่ทันได้ปิดที่ผมให้เอาต่อ
เออเพราะว่าเลขแนวทางมันมาจริงๆขันมาสถานการณ์แบบนี้นี่มันเข้าสามตัวโกงๆเลยเด้ งวดนี่
คือว่าอย่างสั้น
เพราะว่า เมื่อคืนนี้ฝัน
นั่น
ฝันว่าเขาเจ้าเอาเงิน มาให้นับซอย
ครับ
นับเอาว่าสันนับเงินละกินว่าสันถึงอาหารให้เจ้าพวกเอ็มร้อยเพียบอันนี้อยู่เนี่ยกินน่ะเพียบข้าวต้มขนมเพียบ
ครับ
ทั้งนับเงินไปทั้งนี้เขาเจ้าใส่ก็เป็นมากเป็นกระคุ
เป็นถัง
เป็นถังเป็นกระคุเลยเงินน่ะไม่นับซอย
อืม
นี่แหละมันลัทธินี่ คิดว่าหันมันฝันลัทธินี่เลขต้องเขา
สามตัวพร้อม
สามตัวพร้อมมั่นใจพร้อมแต่ว่าก็แนวเขาบ่ได้ออกเองเนาะ
แมนพ่อหอยแมนแมนแต่ว่าถ้าตามลัทธิพ่อหอย
อืม ตามลัทธิเออ
<laughs> ลัทธิพ่อหอย
คันเป็นแบบนี้ได้เงินหลด
ได้โลด
ได้หลด เป็นจังซั่นคันฝันแบบนี้ได้เงินหลด
ครับ
ก็ลองเบิ่งพิจารณาเบิ่งพี่น้องก็ได้
ครับ
คันแจ้งไหนก็พิจารณาเบิ่ง
ครับเอาพ่อหอยอาจารย์โชว์โชว์จักหน่อย นี่เด้อครับแนวทางที่พ่อหอยให้ไว้ครับแปดห้าสองเลขฝันนะครับแปดห้าศูนย์เลขทำพิธีแล้วกะสี่หนึ่งเจ็ดตอนแรกนึกว่ามันฝันก็เลยเขียนฝันครับที่ไหนได้บ่เป็นฝันครับปูลงปูมาแล้วก็มาชี้ว่าไผลงไปผู้ใดลบออกนะครับนี่เลขสี่หนึ่งเจ็ดอยู่เทิงประตูนะครับอยู่เทิงประตูอยู่ด้านบนนี่บัดนี้มีเพิ่นลบออกแล้วเพิ่นวาดพระพุทธรูปใส่แท่นบัดนี้ปูพุ่มเพิ่นมาเพิ่นมาชี้ว่านี่อย่าทิ้งเพิ่นว่าอย่าทิ้งเลขสี่หนึ่งเจ็ดนะครับบาทนี้สามตัวเอ่อสามชุดพ่อหอยสามชุดแปดห้าสองแปดห้าศูนย์และสี่หนึ่งเจ็ดนี่
แม่น
พ่อหอยบอกว่าตัวที่มั่นใจที่สุด
คือเรียกทัพพิธี
คือเลขทำพิธี
แม่น
นะครับเลขทำพิธีเป็นตัวที่มั่นใจที่สุดนะครับพ่อหอยคิดว่างวดนี้
เขาแน่นอน
เขาแน่นอน
แน่นอนเพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝันว่าได้นับเงินเป็นกระคุถัง
ครับ
ว่าเพิ่นถือเลขเพิ่นเอาไว้นับซอยว่าซั่น
ครับ
ฝันเมื่อคืนนี่
ครับก็เลยคิดว่ามีโอกาสสามตัวแตก
คิดว่ามีโอกาสสามตัวแตกงวดนี้
อืมโอ้ยให้แตกนะพ่อหอย
แตกอยู่ดอกเพราะว่า
สาธุสาธุ
ขันลัทธิฝันแบบนี้แต่แนวเขาบ่ได้ออกเองเนาะ
ครับ
ก็บ่เคยพลาดได้หัดฝันแบบนี้
ครับ
ออกรถได้รถเงินลองเบิ่ง
ครับ
แต่มีแนวทางให้แค่นี้ละพี่น้องก็ได้
<laughs> โอ้เด็ดเลขทำพิธีเม็ดเดียวนี่ผมมักแล้วล่ะ
มักบ่
มักตัวบ่น้องบ่มักอย่างไรบ่ให้เขาว่าสามงวดติด <laughs>
แต่ว่าว่าเอาสองตัวคนที่
ครับ
บ่เอาสองตัวเจ้าคน
จะเป็นจังไดบัด
พากันซื้อแต่สามตัวติ
จ้าจะเป็นจังไดบัดสิ้นก็ได้ โอ้สิปวดประสาทนำ
เลขว่าหลายโตพ่อหอยมันเป็นตาตัดอยู่ดอกครับ
เออแม่นอยู่
แม่น
เป็นตาตัดอยู่ดิ
เป็นจะตัดอยู่แต่ว่าเฮาก็ตัดคันชูว่าอันแปดห้าศูนย์เฮาก็ตัดห้าศูนย์ศูนย์ห้าแค่นั้นบนล่างแม่นบ่
ครับ
คันแปดห้าสองเฮาก็ตัดห้าสองสองห้าบนล่าง
ห้าแปดไปเนี่ย
แปดห้ากับแปดศูนย์น้ำแน่
อืมแปดห้านี่คันเป็นเป็นล่างเลย
ครับ
คันออกออกล่างเลย
แปดศูนย์เนี่ยพ่อหอยบัด
แปดศูนย์นี่เว้าตามหลักนี่บ่มาจังซั่นเลย
บ่มัก
บ่มาจังซั่น
บ่มาจังสั่นแม่นบ่
มาแบบว่าสิมาคู่บ่ได้
สิมาคู่บ่ได้โอ้แปดกับศูนย์สิมาคู่กันบ่ได้งวดนี้
แม่น แม่น
ตามความคิดของพ่อหอย
มาใส่กันบ่ได้
เออ
แต่ซับได้
ครับ
ซับได้คือจังศูนย์ห้าแปดที่สิเป็นได้
กาแฟอยู่ประตูห้องแล้วลูกให้ลูกสิกิน
ครับ ครับผม
กาแฟนี่อยู่
แปดศูนย์ห้าที่สิเป็นได้
ครับ อืมศูนย์ห้าแปดจังสิเป็นได้
เป็นได้
ครับแต่ว่าสิมาหาศูนย์แปดนี่บ่คือ
มันบ่ข้ามไกลไปนั่น
บ่ข้ามไกลปานนั้น
แม่น
มันสิไกลยังไงบ่หอยอยู่ข้ามเลขตัวเดียวเนี่ย <laughs>
<laughs> แต่ลองเบิ่ง
เอาอันนี้ก็ตามตามความคิดเห็นของพ่อหอยเนาะตามลัทธิของพ่อหอย
ลองพิจารณาเบิ่ง แม่น แม่นตามลัทธิ
<laughs> ลัทธิหอย
ความฝันนี่บางแค่บ่เป็นแต่น่าเชียร์เฮาก็เชียร์ไว้หน่อยๆก็ยังดี
<laughs> ครับแต่ว่าถือว่าฝันดีไหม
อืมฝันดีอยู่งวดนี่ฝันว่าได้จับเงินจับทองนี่
นะครับ ครับ
ตามหลักเนาะตามลัทธินี่ได้จับอีดี
ครับ ได้จับอีหลี
แม่นได้กินอีหลีได้จับอีดี
ครับ
ถ้าตามลัทธิมันเป็นจังซั่น
เอานี่ก็เป็นโค้งสุดท้ายนะพ่อหอย
ฮะ โค้งสุดท้ายฟันธง
เดี๋ยว ครับฟันธง
<laughs> ฟันธง
ฟันธงตัวไหนพ่อหอยฟันธง
ฟันธงเลขทำพิธี
<laughs> แปดห้าศูนย์
แมน
<laughs> เอากะมืออื่นสิมีความเคลื่อนไหวบ่เนาะเอาเดี๋ยวยังไงผมโทรมาหาดอก
แมน
เดี๋ยวผมจะโทรมาหาดอก
บ่ต้องมาดอกมันแม่นแล้ว
แม่นแล้วมันบ่
เออโตต้องนี่อืม
เอ้า มันแม่นแล้วว่าต้องมาบ่หอยว่าโอเคครับ
อืม
<laughs>
มันแม่นแล้วมาก็ได้แนวทางเก่า
ครับ
เพราะว่าเลขมันออกแล้วจังไดก็บ่พลาด
ฝันกับฝันย่ำแล้วได้จับเงินจับทองแล้ว
แม่น แม่นเฮ็ดจังไดก็ถึกแล้วนะว่าง่ายๆอืมอย่าช่วยเว้าคักหลายอืมเขาเจ้าสินี่
<laughs> ครับ
อืมเขาเจ้าสิว่าเฮาคุย
โอ้
มันใจโลดถึก
ครับ
นู่นนี่
ครับ
อืม
เอาโอเคพ่อหอย
เออ
ตามนั้นเลยครับผม
ตามนั้นเลย
<laughs> เอาขอบคุณพ่อหอยหลายๆครับ
เออขอบคุณครับ
โชค